ร้านกาแฟที่มีชื่อเสียง แห่งสปันนะครับ ร้านหยุดเวลาณสปันนะ วันนี้เราก็มาถึงประมาณเที่ยงนะฮะ นี่ก็เป็นเมนูครับผม นี่ก็เป็นเมนูของทางร้านนะครับ สามารถสั่งออเดอร์นะในจุดนี้นะฮะ แล้วก็มีของทานเล่นนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ บริเวณร้านนะฮะ ก็จะมีเค้กไว้บริการลูกค้านะฮะ นี่ก็เป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นโซนของ ฟรี Wi-Fi นะฮะรหัส Wi-Fi ก็ 1234567 8 นะฮะ ก็เป็นปกติของ Wi-Fi ร้านนะฮะ นี่ก็เป็น ผู้มาเยือนทั้งหลายนะฮะ <coughs> ใครมีติ๊กเกอร์ก็มาแปะกันได้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ใครรู้จักพรรคพวกก็ตามนี้เลยฮะ อันนี้ก็เป็นวิว ที่ทำให้ ร้านหยุดเวลาณสปันเป็น คาเฟ่ที่ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง แห่งหนึ่งของสปันนะฮะ ด้านล่างนั้นก็มี โต๊ะไว้สำหรับนั่งนะฮะตรงโน้นก็มีมุมส่วนตัวนะฮะ มุมโน้นเป็นมุมที่ดีมากๆเลยนะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะฮะ ตาม วันเวลาแล้ววันนี้น่าจะไม่มีคนเยอะฮะแต่ ก็คนเยอะพอสมควรเลยนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ซึ่งการขึ้นมานั้นก็ ค่อนข้างจะ สูงชันทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง การขึ้นลงค่อนข้างจะสูงชันนะเพราะว่าร้านอยู่บนเขานะฮะ ทำให้มีวิว ที่ สวยขนาดนี้นะฮะ ด้านบนนู้นก็ อย่างที่เห็นแล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นับว่าเป็นร้านยอดฮิตอีกร้านหนึ่งนะของสปันเลยนะฮะ ก็ ด้านล่างก็เป็นห้องน้ำนะฮะทางลงไปห้องน้ำแล้วก็ โซนด้านล่างที่นั่งด้านล่างนะฮะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังขึ้นไปชม ลานกางเต็นท์ของหยุดเวลา แล้วก็วัดสปันกันนะครับซึ่งอยู่ทางด้านบนโน้นนะฮะ เดี๋ยวเราก็นั่ง พักกินน้ำกินท่ากันสักครู่นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปด้านบนกันสักครู่นะฮะ นี่ฮะ ซึ่งเป็นวิวที่ดีมากๆฮะ จะได้มุมนี้นะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง I GO AROUND ของเราด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง แล้วมาดูกันว่า คลิปต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะฮะมุมนี้ก็เด็กๆนั่งนะฮะ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะทางขึ้นค่อนข้างชันทีเดียวเลยนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง I GO AROUND ของเราด้วยนะครับคุณผู้ชม และจาก หยุดเวลาณ สปัน เราก็จะ เดินขึ้นไปยัง ลานกลางเต็นท์นะฮะ ก็เป็นบริเวณลานกางเต็นท์ของ หยุดเวลา ณ สะปันนะฮะ ซึ่งแบ่งกัน คนละครึ่งกับของวัดนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่า เขา ทำสัมปทานกันยังไงนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่ก็เป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตนะฮะ ใครไปใครมาก็ต้องมาถ่ายกันนะฮะ บริเวณนี้ ด้านข้างนั้นก็เป็น คาเฟ่หยุดเวลาณสะปันนะฮะ เป็นคาเฟ่วิวสูงที่ ฮิต เป็นอันดับต้นๆของสปันเลยนะฮะ เราขึ้นไปชม ด้านบนกันนะฮะ พื้นที่กางเต็นท์ก็ ไม่ค่อยเรียบนะฮะ เป็นเนินลาดชันนะฮะ
มากางเต็นท์กัน
ก็ ตอนแรกก็ว่าจะมากาง แต่ว่าเมื่อคืนหลังจากนอนที่นี่ตอนเช้าน้ำค้างมันจะเยอะมาก
ใช่เมื่อกี้โล่งไหม
แล้วทีนี้เราจะเสียเวลา รอเต็นท์แห้งเยอะมากอะ <laughs> ก็เลยไม่ได้กางแล้วฮะ
แต่ก็รีบมาใช่ไหม
ใช่ฮะ น้ำค้างเหมือนจะรุนแรงมากอะ
มันไม่มีลมถ้าไม่มีลม
<laughs> ใช่ คือถ้ากางก็ต้องเผื่อเวลาเก็บเต็นท์ไว้ใกล้ๆเที่ยงอะ แล้วที่สำคัญคือ วันนี้ เผื่อจะไม่มีแดดด้วย ก็คือ
แล้วไปนอนไหนนอนล่างเหรอ
ก็หารีสอร์ทนอนนะฮะ
แพงไหมนอนนะ
ค่อนข้างแพงฮะ อย่างต่ำๆด้านล่างตรงนู้นทางเข้าก็1,500ที่ผมจองไว้ด้านในนู้นก็2,000
โอ้ยหลักพันกันเลยเนาะ
หลักพันทั้งนั้นเลย รีสอร์ทขึ้นใหม่เยอะมากอ่ะ เมื่อก่อนยังไม่เยอะขนาดนี้นะ
ใช่ขึ้นมาตั้งเยอะเนี่ยผมมาไม่น่าแพงนะ
ตรง ตรงบ่อเกลือบ่อเกลือก็เหมือนกัน เมื่อหลายปีก่อนเคยมามีอยู่ไม่กี่รีสอร์ทเอง ตอนนี้ขึ้นกันผุบปับผุบปับเลย
ใช่ แต่นี่ขึ้นมาก็จริงๆก็ไม่น่าแพงนะ
ขึ้นเยอะมากอะ
แพงไม่รู้
อย่างว่าการท่องเที่ยวมันเริ่มบูมพอมีโซเชียลคนมาถ่ายไปคนเห็นเขาก็อยากมากัน
อ่า ผมว่าไม่พาไม่ถึงพันระยะจะได้หรอก
พอมี พอมีคนมาเยอะปุ๊บรีสอร์ทก็ขึ้นเยอะ
อืม
ส่วน
นี่ขึ้นเยอะเหลือเกินเนี่ย
ส่วนใหญ่หายากที่มันจะเป็นแบบของโฮมสเตย์ของชาวบ้านที่แบบจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
เออ เป็นขึ้นเป็นหย่อมเป็นหย่อม เป็นรีสอร์ททั้งนั้นเลย
นู่นนู่น
คือถ้า
ทีนี้มีอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าจะแพงมากนะ
ต้องลองโทรไปสอบถามดูฮะ ดูในแผนที่โอ้โหรีสอร์ทตึมเลย
ใช่ขึ้นเต็มเลยนู่นอ่ะนู่นอยู่ที่มาที่ทาง
<laughs> เยอะมากใช่ทั้งหมดเลยอ่ะโอ้โห
นู่น ทีนี้ถ้ามันไม่แพงก็ยังพอไงคันขึ้นไงก็ไม่ไหว
หายากฮะ จริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันก็น่ากางอยู่แต่ว่าที่มันลาดเอียงไปหน่อย
ที่ไม่ค่อยนั่นหน่อยต้องเลือกนะ
นอนใช่นอนยาก
เมื่อคืนมีคนนอนไหม
ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเมื่อคืนมัน วันจันทร์เขาเริ่มกลับกันหมดแล้วฮะ
มันจันทร์ อ๋อเริ่มกลับแล้วไง
สองสามคืนก่อนเนี่ยคงจะมีแหละเพราะว่ามันเป็นช่วงหยุดยาว เขามากางเต็นท์กันเยอะ ทางนี้ลาดเอียงเลยจริงๆถ้าทำพื้นที่ให้มันแบบ
ทำทาคุดเป็นแองมัน
ใช่ใช่ใช่
เสมอเป็นแองเนี่ย
ใช่
เหมือนที่ข้างนอกก็ทำ
แต่ว่าก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามัน เป็นที่ของวัดมันไม่มีคนคอยทำคอยดูแลไง เขาก็
แล้วเขาว่ายังไงไม่รู้เคยนั่นไหมเนี่ยกระจายกันยังไง
เขาก็ให้
หรือแล้วแต่เรา
ใช่ <laughs> เดินดูที่ฟังๆอ่ะ
ก็เลยลองดูเนี่ยว่าจะกลางไหนบ้าง
อ๋อ ถ้ากลางก็กลางได้แล้วนะแต่ต้องพรุ่งนี้ก็ต้องเผื่อเวลา ออกเช้าไม่ได้อ่ะ
แต่ถ้า มันแบบเนี้ยถ้ามันโล่งๆแต่มันแค่ก็ได้อยู่
เออ น้ำค้างน่าจะเยอะอยู่ ต้องเผื่อเวลาเต็นท์แห้งเลย <laughs> นี่นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง บริเวณลานกลางเต็นท์ของวัดสะปันนะฮะ พื้นที่ค่อนข้างลาดเอียงนะฮะ ใครมากางก็ต้องเลือก มุมเลือกทำเลกันหน่อยนะ โน่นนะมุมโน้นครับมุมเด็ดฮะ มุมโน้นจะสวยมากนะฮะ ตรงนี้ก็มีรอยเผาขยะกันไปนะฮะ พื้นที่ลาดเอียงมาก จับพลัดจับผลูนอนผิดท่า อาจจะกลิ้งตกเขากันได้นะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วิวก็ค่อนข้างดีฮะ ได้ต้นไผ่นี้บังเยอะไปหน่อย เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านบนกันนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ว่าบรรยากาศของวัดสะปันนะฮะ นี้ก็มีประชากรชาวกางเต็นท์มากางกันนะฮะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำเลดีนะ เหมือนจะสม่ำเสมออยู่ แต่พื้นที่อื่นนี่ เป็นพื้นที่ลาดเอียงนะ ก็ค่อนข้างจะกางเต็นท์ยากนะ ก็พอกางได้สำหรับเต็นท์เล็กๆนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำกันนะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณที่ล้างจานนะฮะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะฮะ ก็ค่อนข้างเก่าตามสภาพนะฮะ แล้วก็ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำ อันนี้ก็ล้างจานนะฮะ ห้องน้ำชาย ส่วนนี้ก็เป็นของห้องน้ำหญิงนะฮะ ห้องน้ำหญิงก็ตามสภาพนะฮะ นี่ก็เป็นแบบส้วมซึมแล้วก็ชักโครกนะฮะ สภาพก็พอใช้ได้ฮะ สภาพพอใช้ได้ ด้านบนนี้ก็เป็น กุฏิ ของพระสงฆ์องค์เจ้า ที่จำวัดอยู่ที่นี่นะ ในบริเวณนี้พื้นที่ ค่อนข้าง จะสม่ำเสมอหน่อย เต็นท์เล็กๆก็พอกางได้นะ อยู่ใกล้ห้องน้ำก็จะมีกลิ่นห้องน้ำหน่อยนึงนะคุณผู้ชม พื้นที่ลาดเอียงมากฮะ เดี๋ยวไปชมมุมอื่นกันนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่ก็บริเวณส่วนของ พื้นที่ สักการะบูชาพระชัยมงคลนะฮะ วิวดีมากฮะวิวดีมาก รีสอร์ทขึ้นเยอะมากนะฮะ ทำให้มีการ แผ้วถาง พื้นที่ป่าพื้นที่เขากันเยอะมากนะฮะ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ สามารถมาใช้ไฟได้นะ มีปลั๊กไฟให้ใช้นะฮะ บริเวณนี้ สายไฟก็ อาจจะต้องยาวสักหน่อยนึงนะ ก็นั่งพักกันสักครู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง สำหรับวิว นี่ก็เป็นบริเวณลานวัดนะฮะ ใครที่จะมากางเต็นท์ก็ สามารถมาจอดรถได้ที่ บริเวณนี้เลยนะฮะ ใครมาก่อนก็ได้จองก่อนนะฮะ กรุณานำขยะกลับไปด้วยนะฮะ ห้ามรถทุกชนิดลงด้านล่างนะ พื้นที่บริเวณนี้ก็ชันน้อยหน่อยนะฮะ ก็สามารถกางได้ แต่บริเวณด้านหน้าจะ ลาดชันสูงนะฮะ สำหรับถนนค่ากางเต็นท์ ที่บริเวณวัดสะปันก็ ตกอยู่เต็นท์ละ200 บาทนะฮะ เต็นท์ละ200 บาทแล้วก็ เลือกทำเลกันได้เลยนะฮะ นี่ก็เป็นระเบียบ การค่ากางเต็นท์นะฮะ นี่ฮะ ก็สามารถนำเงินมาหยอด ที่ตู้เก็บเงินได้เลยนะฮะ หลังละ200 บาทแล้วก็ อันนี้ตู้รับบริจาคตามจิตศรัทธานะฮะ ด้านในก็เป็นวัดนะฮะ สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่นะค่ากางเต็นท์นะฮะ หลังละ200 บาทนะฮะ มาแล้วก็ สามารถเลือกทำเลกลางกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เราก็ต้องขอจบ กันไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับ รีวิวจุดกางเต็นท์ วัดสะปันนะฮะ สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง I GO AROUND ของเราด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีลากันไปด้วยวิว สวยๆจากวัดสะปันนะฮะคุณผู้ชม